ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งหอยเฮาพี่น้อง หลังจากเลี้ยงมาหลายสัปดาห์แล้ว เฮาสิมาอัปเดตเบิ่งมันเป็นจั่งใดพี่น้อง กำลังปล่อยน้ำใส่อยู่ พี่น้อง ขึ้นหากินอยู่จั่งซี้ เฮาก็สิหว่านหัวอาหารพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นออกลูกก็ได้พี่น้องเอ้ย ออกลูกออกนี่แล้ว ไปซูมมาเบิ่งใกล้ พี่น้อง ก็เลี้ยงง่ายๆ พี่น้อง ก็มีหัวอาหารกบหรือว่าหัวอาหารปลาดุกเฮานี่ ก็หว่านบางๆ พี่น้อง ผสมกับไอ้ก้านกล้วยพี่น้องนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมากินของเพิ่นเอง เห็นบ่ ตอนแรกนะ ตายพี่น้อง ผมไปเปลี่ยนน้ำมันดูโพด ก็บ่ฮู้เนาะ ถ่ายน้ำมันดูล่ะ น้ำมันก็สิบ่ได้พักน้ำไว้นะพี่น้อง มันมีคลอรีน ผมก็บ่ฮู้เนาะ เอ๊ะ มันเป็นหยังคือตายวะ เอาไปเอามา ผมเลยปล่อยมันเลย ผมเลยบ่เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยัง มีแต่เติมเอาพี่น้อง มื้อเช้าก็เติมไปแล้วหน่อย บ่อนี่กับกบกับปลาแล้วพี่น้อง ตัวนี้ปลาไหลเพิ่นมีอยู่กี่ตัวดอกพี่น้อง บ่อนี่ เอาน้ำใส่ นะเราจะมาเติมน้ำให้แบบนี้พี่น้อง เติมไปเรื่อยๆ บ่ต้องเติมหลาย แต่ว่าน้ำเฮาแนมเบิ่งน้ำมันสิเขียวแหน่จั่งซี้เฮาก็เติมพี่น้อง ถ้าหว่านหัวอาหารลงไปมันก็สิเขียวแหน่ หว่านหัวอาหารลงไปเพิ่นขึ้นมากินนะพี่น้องเต็ม มีลูกมีอันนี้แล้วเห็นบ่ น้องเห็นบ่ มันไกลๆ กลางเว็นมันบ่ค่อยขึ้นปานใดดอกพี่น้อง มันจะมักขึ้นยามกลางคืน ขึ้นหากิน ไข่ น้องเห็นไข่บ่ ไข่อยู่ข้างๆฝาจั่งซี้ เพิ่นอุดมสมบูรณ์เพิ่นก็สิขึ้นมากินอาหารอิ่มมันก็สิมาไข่ เลี้ยงบ่อซีเมนต์พี่น้อง เลี้ยงง่ายๆลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดบ่เคยลองหอยเชอรี่เฮานี่แหละครับ ตอนแรกสายพันธุ์มาไสติ เห็นหน่วยมันงาม ก็เลยไปเก็บมานำไร่นำนานำบ่อนี่แหละ ก็เลยลองเห็นเขาเจ้าเลี้ยงเลยลองเบิ่งก่อนนะ ก็ ถือว่า ผลสำเร็จแล้วพี่น้องเพราะว่ามันออกลูกออกหยังแล้ว ตอนแรกตายเนาะตกใจเนาะ ขนไปถิ่มเป็นถังเลยพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ว่างๆก็เลยมาอัปเดต การเลี้ยงหอยให้พี่น้องเบิ่ง ก็ ช่วงบ่ายนี่ก็สิไปเข้างานอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดโอทีพี่น้อง ล้างเครื่อง ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต การเลี้ยงหอยให้พี่น้องได้เบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ